อำเภอบางบานนะคะ เพลงที่ใช้ในการประกวดวันนี้นะคะ เสรีขอพรค่ะ
เชิญรับฟังและรับชมครับ
เอามาอีกแล้วโอ้โห
เนี่ยแบบอยากอย่างนี้ทุกคืน
เอาคืนไป
ไปคะ
พอเลย
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอ บารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนั่ง จังงัง เสรี ไม่หลอกขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมลังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เส รี สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่เสรีนะครับ อันนี้คือสุรชัยอาจหาญ นะครับพวงมาลัยดอกไม้ดอกกุหลาบจะสนับสนุนนะครับในรางวัลขวัญใจประชาชนในช่วงนี้นะครับในนักร้องลำดับที่สี่หนุ่มหน้ามนคนบางบานนะครับเสรีขอพร และในโอกาสต่อไปนี้ขอนำท่านเข้าสู่การประกวดในลำดับที่ห้าประเภทชายนักร้องประชาชนทั่วไป เมื่อกี้เราไปบางบานแล้ว